ความเป็นมาและประวัติชาติพันธุ์ลาวและอีสาน วัฒนธรรม ภาษา ความเชื่อ และความผูกพันร่วมรากเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างชาวลาวและชาวอีสาน หรือลาวอีสาน มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี มีรากเหง้าจากชาติพันธุ์เดียวกัน แต่แยกตัวตามบริบททางการเมืองและสังคม จนเกิดความแตกต่างบางอย่างในยุคหลัง แต่ถึงอย่างนั้น วัฒนธรรมหลักยังคงคล้ายกันอย่างมาก 1. จุดกำเนิดร่วม ชาติพันธุ์ไทยลาว จากลุ่มน้ำโขงตอนบน ต้นกำเนิดของชาวลาวและชาวอีสาน สามารถสืบไปถึงกลุ่มไทยลาว ในแถบสิบสองปันนา ยูนาน ลุ่มน้ำโขงตอนบน ราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 16 คือ ค.ศ. 700 ถึง 1000 กลุ่มคนเหล่านี้อพยพลงมาตามแม่น้ำโขง กระจายตัวสู่ล้านช้าง ลาวปัจจุบัน ล้านนา อีสาน ฝั่งเขมรหรือกัมพูชา ภาคกลางของไทยบางส่วน อาวุธ วัฒนธรรม กระทั่งลักษณะภาษา ยังชี้ว่าทั้งสองกลุ่มมีรากวัฒนธรรมเดียวกัน 2. ยุคล้านช้าง พ.ศ. 1896 เป็นต้นไป อาณาจักรล้านช้างคือรากวัฒนธรรมร่วมของชาวลาวและชาวอีสาน ความสำคัญ เมืองหลวง หลวงพระบาง ต่อมามีศูนย์อำนาจที่เวียงจันทน์ มีอิทธิพลครอบคลุมพื้นที่กว้างถึงอีสานตอนบนและกลาง การขยายตัวของผู้คนสู่ฝั่งอีสาน ในช่วงนี้มีการอพยพข้ามโขงจำนวนมากจากล้านช้างไปฝั่งขวาแม่น้ำโขง คืออีสาน เพื่อตั้งเมือง ทำการเกษตร ค้าขาย หนีศึกสงครามระหว่างล้านช้าง สยาม และเขมร ชุมชนอีสานจึงมีสายเลือดและคติความเชื่อแบบล้านช้างอย่างชัดเจน เช่น ประเพณีบุญบั้งไฟ ผีฟ้า ผีแถน ฮีต 12 คลอง 14 เป็นต้น
3. ยุคล่มสลายของล้านช้างและการโยกย้ายครั้งใหญ่ พ.ศ. 2322 ถึง 2327 เมื่ออาณาจักรล้านช้างล่มสลายจากศึกสงครามและการเมือง สยามได้ย้ายประชากรจากล้านช้างจำนวนมากไปอยู่ฝั่งอีสาน การกวาดต้อนผู้คน มีการกวาดต้อนชาวเวียงจันทน์ ชาวจำปาสัก ชาวหลวงพระบางบางส่วน มาอยู่ในพื้นที่ของสยาม โดยเฉพาะอีสาน เช่น อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร หนองคาย จึงทำให้ประชากรอีสานมีพื้นฐานมาจากลาวล้านช้างโดยตรง 4. ยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 เมื่อฝรั่งเศสเข้ามายึดครองลาว และแม่น้ำโขงกลายเป็นพรมแดนถาวร ชาวลาวอีสานจึงถูกแบ่งด้วยเส้นพรมแดนทางการเมือง แต่ไม่ใช่ทางวัฒนธรรม ผลคือ คนไทยอีสานและคนลาวยังคงไปมาหาสู่กัน ภาษาเหมือนกัน แต่ฝั่งลาวถูกส่งเสริมให้เขียนด้วยอักษรลาว ฝั่งอีสานถูกบังคับใช้ภาษาไทยกลาง โดยเฉพาะหลัง พ.ศ. 2475 ถึง 2490 ถึงอย่างนั้น วิถีชีวิต ฮีต 12 คลอง 14 ยังเหมือนเดิมทั้งสองฝั่ง 5. วัฒนธรรมร่วมของลาวอีสาน ภาษา ภาษาลาวและภาษาอีสานเป็นกลุ่มไทยลาวเหมือนกัน คำศัพท์ โครงสร้างประโยค เหมือนกันกว่า 80-90% ความต่างเกิดขึ้นเพราะระบบการเขียน ฝั่งลาวใช้อักษรลาว ฝั่งอีสานถูกทำให้ใช้อักษรไทยกลาง แต่การออกเสียงแบบลาวแบบอีสานอย่างชัดเช่น กิน กิน บ้าน บ้าน อ้าย น้อง อยู่ไส ไปไส ดนตรี พิณ แคน โปงลาง หมอลำ คือดนตรีร่วมรากล้านช้างล้วนๆ ความเชื่อ ผีปู่ตา ผีฟ้า ผีแถน เซิ้งบั้งไฟ ฮีต 12 คอง 14 บุญข้าวประดับดิน บุญมหาชาติ ทั้งลาวและอีสานทำเกือบเหมือนกัน อาหาร ส้มตำ แจ่วบอง ลาบ ก้อยสุกดิบ ข้าวเหนียว ไก่นึ่ง ปลาร้า ปลาร้าหรือป่นปลาร้า แทบไม่ต่างกัน ยุคปัจจุบันพรมแดนการเมืองแยก แต่หัวใจรากเหง้ายังเหมือนเดิม แม้แต่ยุคปัจจุบัน ชาวลาวเป็นพลเมืองของ สปป.ลาว ชาวอีสานเป็นพลเมืองไทย แต่ความเป็นมาร่วมกันยังชัดเจน ปัจจุบันความสัมพันธ์โดดเด่นด้านการท่องเที่ยวข้ามโขง การค้าชายแดน การทำงานร่วมกัน การแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่ยังคล้ายเดิมมาก เช่นการกินข้าวเหนียว การลำ การฟ้อน การเซิ้ง การบวชพระในพุทธแบบล้านช้าง ความแตกต่างที่เกิดขึ้นภายหลัง ระบบรัฐชาติทำให้ภาษาเขียนไม่เหมือน นโยบายรัฐไทยทำให้คนอีสานพูดไทยกลางในระบบการศึกษา ฝั่งลาวรักษาภาษาลาวเป็นทางการ ถึงกระนั้น เมื่อคนลาวกับคนอีสานคุยกัน ยังเข้าใจแทบ 100% สรุปรากเหง้า ลาวเท่ากับอีสานในเชิงชาติพันธุ์และวัฒนธรรม ความแตกต่างเกิดขึ้นเพราะ การเมือง พรมแดน นโยบายชาติ มากกว่าความแตกต่างทางเชื้อสาย ทั้งสองกลุ่มยังคงมีภาษา ประเพณี ดนตรี วิถีชีวิต ความเชื่อร่วมกันอย่างเข้มข้น ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน